เคลียวแมนเรื่องอันโชคลาภอาหารสีเหลืองเมนเรืรอ่องสุขภาพแข็งแรงโอเคทางชาวันฯมีเต้าตัวก็โชคล่าภเนาะเดี๋ตัวนี้ให้เราเลยไปพุ่นเนาะกายพุ่นก็จะเป็นทางฝั่งไทยเนาะเป็นหนองคาย กับทุกทายสบายดีพี่น้องมือสุขสุขคน,ขคนเรามาพบกับเฮาแล้วสามารถแชแนวะน้ะวันนี้เฮาก็จะพาทุกท่านไปเบิ่งวัดทุงท่าตุนั่นเองนะทุกคนนก,ก็คือโยบ้านหอมใต้เมืองหาดเซฟองนครหลวงเียงจันนั่นเองก็ถือว่าเป็นวัดนึงที่มีความนิยมเนาะเลยที่มากราบไหว้บูชาพญานาคนั่นเองนะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวนี้เป็นเฮาก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะนะทุกคนก็คือเป็นบริเวณทางเข้าอ่วัดทุงท่าน,นั่นเองเนาะ เขาก็เข้ามาก็จะเห็นแบบสภาพบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะกระือว่าเป็นเมื่อนี้ก็จะเป็นเมื่อวันจันเนาะทุกคนก็คือค,อคน,นจะอาจจะบริได้หลายทว,วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะแต่วันนี้เขาก็ได้ถือการนี้มาถ่ายให้ทุกคนได้หู้แล้วก็ได้เห็นน้กากันว่าเป็นแนวไหนเนะเาะที่มีหลายหลายคนเนาะที่นิยมมาถวายหรือว่ามาบู๊ส้มบูชซาเนะเาะ จะลดแชดซื้อขันซ่าไปแล้วเากบอี้เาไปจอไหน,น,นก่นนมเสริมบารมีเป็นองคคูันเลยเรียบ้ยดีเรเคยมานจอตัวนี้ซีเมนชุดของครูปวดซ้ำทำโชคแล้วเขาก็เสริมบารมี อมคูเลเดี๋ยวเอาันนี้ก่อยตัวนเอาไปลอยอยน้ำอ่ะหรือว,ว่าเอา,เอาไปบุษาาพื้นอยู่บูษาเพืน่ไหเดยบษรพิ้นอยืยนอยวยนว่าเจ้าจะไปลอยก็ได้แล้วแต่เจ้าเคดี๋ยวเอาลงไปทรงไวบอคือเจ้าไปอีก เอาไปก็ได้อ่ะไปส่งเด้ค่ะลงไปส่งเลยก็ได้เนลนี่ตัวไหตัวนี้ตัวนี้นี่เดยี๋ยวเดี๋ยวอะไรอันนี้สามสิบเสดยสามสิบเกเก้าสพอดีเป็นเป็นแสนกับแปดมันเอาแสน โอเคเนาะทุกคนรรหว่างทางที่เขาเข้ามาเนาะเขาก็ได้ซื้อเป็นเครื่องกราบไหวาบูชาเนาะเออก็ถือว่าจะเอาไปกราบไหวาบูชาองค์ปูศิตรีนัตขาราชเองเนาะเออกถือว่าเขาได้สร้างอยู่ทางเมื่อกี้นี้แล้วก็เพื่อนก็ทิเอามาส่งอยู่บอนที่เขาจะไปถวายเลยเนาะอะตัวนี้เนาะ ก็ถือว่าเฮาได้ขี่รถมาก็ถือว่าบ่อนนี้ค่อนกัางย่างพันมีบ่อนที่อ่าไม่ใช่ว่าจอดรถเนาะจอดรถก็จะเป็นแบบนี้เนาะบ่อนจอดรถแต่จะมีคนเฝ้าอยู่ทางแบบว่า เป็นเป็นกันเองนะออคนทางวัดนี่อย่างเฮาก็ต้องได้รับพิดชอบเองนะทุกคนเนาะก็คือบบมีผู้ฮรับฟังอะไรอย่างเง้นะเรื่องการที่จะให้เพื่อนเบิงให้กับโอเคเพื่อนก็เบิงให้ได้ยูนะทุกคนเนาะหรือว่าหาหากันแปลว่าเฮาต้องล็อกกระเจขคอไว้เนาะถ้ามีคนมางอกมางัดอย่างเขาเจ้าก็อาจจะหูแล้วและว่าคนที่เราคิดรักนะแต่เฮาก็เซฟตี้ไว้ก่อนแต่ห่างกเทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้เฮาก็หออวัดทงทาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ สไตล์คล้ายคือ,อ,อยูอันนั้นเนะาะทัพพระบาทเลยนะทะนุกคนทีนะี้มันคล้ายคคือเตนะโบแมนเนาะอยู่วัตธงธาตุนั่นเองนะเมื่อคาใส่ฟอ,นะอ,องเนาะนครหลวงเวียงจันทร์ทีนี้น,นี่กระโคนกับมื่อนี้ก็ถือว่าหลายนะทุกคนแล้วกแ็แคมของก็อยู่ใกล้ๆแถวนั้นเนาะเดี๋ยวเอาไปเบิ้งนลำกันละเอาซื้ออย่างไปถาไวายเพื่อนลนะเนาะแตอะ่อย่างอยู่ทางด้านนอกเพื่อนบริการเต็มที่เลยซื้ออยู่ด้านนอกเ,นเพื่อนสามารถส่งเข้าไปด้านใน อย่างท้าเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะนี่หทางหน้าตาภายในวัดเนาะเดี๋ยวไปเบิ้งภาพบรรยากาศอยู่ทางด้านในกันเลยว่าเป็นอวไรเนาะถือว่ามีอันน้นเนาะเพื่อนก็เอามาเมื่อนี้กับคนหลายทีเนาะเห็นรถใหญ่รถจักรย่างออะหลายอยู่แต่เมื่อนี้จะเป็นมื้อวันจันทร์ด้ยทุกคนก็คือว่าเป็นมื้อเขาลาเขาการนี่นะมันก็อาจจะโบหลายทวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ ที่ละลายคนกับเป็นมื้อพักผ่อนวันอาทิศนั่นเองแต่วันนี้ถือว่าเป็นวันจันทร์วันจันทร์แล้วก็ถือว่าแหละมันจะม,มีคนหลายซ้ำใต่น,นนะแต่ก็ยังพอมีอยู่เนาะจะมีการป้อยปูป,ยป้อยปลาอย่างน้อยล,ลากหลเลยอยู่ทางทางพุน่นเนาะทุกคนเดี๋ยวเอ้ยนั้นเพื่อนก็นเอาันสิ้งที่เอาขายอย่างไปเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวมีแต่ตามไปบูโซมบูซาอย่างเนาะนี่ทางนี้เพื่อน,น,นขายขายเครื่องนะมีคนก็นมางเช็งสีไหลลีเลยเดี๋ยวเบิ่งทางนเนาะมาเพื่อนขายเอง สาลีมะฮงมักล้วยครับน em ึ amentos, ่งมะอึก็เมื่อยเชฟมันเชฟนี่น้อยนะใส่มากวัใหญ่ตัวนี้ เอาเอาไปเช่ได้ซักเช่นเกาดิซันเดี๋ยวนี้เช่นเกาเดี๋ยวเอาไปอันนั้นล่ะด้วยอันผู้องค์สีเขียวแมนเรื่องอันโชคลาบความสีเหลืองแมนเรื่องสุขภาพแข็งแรงโอเคอย่างนี้เนาะมุสมุสาแล้วด้วยเราจูดทูตแล้วเ่าจะตั้งน้ำมันสามจุดแล้วค่ะกับว่าตามใต้ไปเลย เเขียนไว้เป็นป้ายออ๋อเขียนไว้เป็นป้ายเนาะโอเคโอเคขอบใจไเลยขอบใจเอด้ยลยขอบใจเลยไป่มีกันมีอะนั้นวะมีกาแฟล้วอ่ะเรื่อยย่นก็มีเลยยังอ่ะ เดี๋ยวยเขาอดี๋ยวจิงเอาไปส่งกันเนาะโอเคเิดนี่เนาะเป็นของเขามาขั้งแรกในชีวิตนี่นี่นี่เอาไปวั่หั้านเด้อทอดน่ะอันน่เอาไปเลยเอาซีซดอยังไ้ หลังจากนั้นเขาก็ได้มาหอดเป็นสถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาก็ถือว่าเป็นสถานที่กราาวไหวองค์ปูสีสตนาลาลาดเพิ่นเนาะก็ถือว่าเขาได้มากร้าวไหวบูชา บูชาขอพ่อขอพรนอนให้อย่างต่างต่นอนอยู่ในนี่ก็ถือว่ามาท่องบอกทําบุญอย่างก็ได้นอกทุกคนนอนก็ถือว่ามีอาฮาซากกรบุญอย่างก็มีสัตว์เลี้ยงอย่างนอนทิพัวจะเป็นปูปลาหรือว่านกอย่างต่างตเนาะอยู่ทางนัานข้างขั้นเดี๋ยวของบูชาแล้วเขาจะพาทุกท่านไปเบิ่งนี้เนาะเออก็ถือว่าเป็นสถานที่มาทําบุญเนาะหรือว่ามากราบไหว้บูชาต่างต่างนอนที่อยู่ในวัดทงท่านแห่งนี้แต่วัดทงท่านแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่เออ ถือว่าเป็นท่องเที่ยวกับแม่น้องคนนกก็ถือว่าเป็นบอลที่ยอดฮิตอยู่ในนครหลวงเลยเลยคือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนาอก็ถือว่าเป็นรูปทรงพญานาคเนาะถือว่ามีเขียวระกาเหลืองนเนาะเขียวระกาเลืองที่หลายๆคนกับมกักมาท่ายูปแด้จุดเด่นก็ถือว่ามี กิจกรรมเนาะรว่ากิจกรรมหรือว่ามาทําบุญอย่างก็ได้นะคือว่ามีซื้อปูซื้อปลาอย่างมาปล้อยเนาะยู่ทางด้านข้างนี้เขากะได้พวกได้บุญไปแล้วก็อย่างนึ่งก็เป็นทีบอลที่สวยสดงดงามเนาะแต่ว่ามาทายฮอกทายฮูเป็นอย่างก็ได้นะยู่ตามแขมน้ําของเนาะเออที่มันกวงกันข้ามกับทางฝั่งไทยเลยนะเออตัวนี้เนาะเดี๋ยวเขาาะไหวบูชาก็นเนาะเดี๋ยวนี้ในขณะนี้เดี๋ยวจะอธิบายไปลายเนาะเดี๋ยว ไปเบิ้งตัวจริงกันเลยนะ เลยเนาะนี่ก็จะเป็นแบบว,ว่าเพิ่นอนนั่นเนาะที่จะเอาปลาไปปอยนี่บนขายแล้วก็มีเครื่องที่จะเอาไปถวายเนี่ก็ยังทันหู้ปลว่าสีปอยอย่างนี้นปูมีปลา Beduk. ปลอยลุมไอปลาตัวนี้อันนี้เป็นปลาบึกเนาะปลาบึกอ่ะโดยเดยทาไหรนจองงาพันเนาะมันจะมีเต้าตัวเต่าโซ่าล่ามเนาะเดยแต่นี้เราเนยเต่าตัวเนาะ

ทางนั้นก็จะเป็นไปพุ่นเนาะกายพุ่นก็จะเป็นทางฝั่งไทยเนาะเป็นหนองคายแต่ผมว่าเป็นอำเภออย่างเนาะแม่อำเภอเเภอ,อินเชียงใหม่บรอกอย่างเดียวเลแต่ว่า แน่นอนเป็นหนองคายวัดหนองคายเรอนยเอาปลาแล้วเรยเดี๋ยวเราลงไปด้านลุ่มกันนีแม่นบอลที่เฟินมาเกลกูซา ตายนี่ตกอ่ะโอ้ตายแล้วเนี่ยเขาเขาจะเอาเห็ดตกเนาะเขาจะเลยส่วยชีวิตมันไว้ไปต่อไปลุ้มๆ บรรยากาศดีไรยัไงงานดี่วนทางด้านลุ่เนาะด้านลุ่มเพิ่นก็มีบอนที่จะขายหัวอาหารานนอที่จะเกือปลาทางนั้นก็ได้ถือว่ายุ่ครบเคตบริเวณนี้คอือว่าป่า,าล้านะอิลิเนาะที่ว่ามีคนมาโปองมาปลอยม,มาน,นนะ หรือว่าเราได้อเอาปลาบึกเนาะปลาบึกเก้าตัวเก้าโซ่เก้าลาบนั่นเองหรือว่าเราจะเอามาปล่อยอยู่ตามตัวนี้เนาะลงน้ําของเลยเดี๋ยวเรามาปล่อยน้ากันนะทุกคนเนาะเอาโซ่เอาบุญเอาลาบน้ากันได้อันนี้จะเป็นคนที่มาห่วม ปล่อยได้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามีถงห้าพันชิบพันนี่อย่างก็ว่ากันไปเนาะอันนี้จะเป็นหูปั้นพญานาคเนาะองคูสีสัตนาคารลชาอยู่ที่วัดธงธาตุนั่นเองธงธาตุเนททาเนะทุกคนเนาะอ่าจะมีสีเหลืองแล้วก็สีเขียวเนาะอ่าที่มีสอง่าสองตัวเนาะ เนาะเ่าก็ถือว่าทําการปล่อยป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะถือว่าภาพบรรยากาศแถวนี้ก็ถือว่าสวยสดงดงามไม่ดีเนาะแต่แนมไปทางฝั่งพุ้นก็นจะเป็นฝั่งไทยนะทุกคนเนาะเป็นฝั่งหนองคายอย่างท้องฟ้าอากาศอย่างกับแจ่มใสดีเนาะถือว่ามีแดดแดดจัดเลยแหลนะเนาะว่าเนี่ยมีเพื่อบางเล็กน้อยนั่นเองนี่เลยครบสูงที เนาะที่คนมาปล่อยอย่างก็กะปล่อยแล้วมันก็นนกนได้เดินขึ้นเราก็สิได้กลับไปได้บ้านเนาะหรือว่าสิได้เดินขึ้นแล้วก็ไปเบินทางเถิงน้อยนึงแล้วก็สิไปเสียงสีเนะเาะอ่ามีบอนเสียงสอกเสียงสีอย่างอยู่ทางเถิงน้อยหนึ่งแล้วก็สิได้กลับยาวกลับเฮือนเนะเาะอต,ตามนั้นแะทุกคนเนาะหรือว่ามาถ่ายภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้หูแล้วก็ได้เห็นอํากันแล้วก็มา ชมบูชซาเนาะอยู่ทางหน้าอันตัวนี้เนาะออกคนออกจากวัดนี้ไปก็มีบ่อนอาหารเนาะเพราะว่าจะเป็นเขาปุ้นเจลขิงอย่างเนาะกันไล่ได้อยู่ทางด้านน้าทางด้านวัดด้านข้างวัดอย่างนะเขาก็สามารถมาแวะมากินข้าวแล้วอย่างแจ็กย่างเนาะอย่างตัง้งที่ยู่ด้านหน้าถ้าอยู่เขาก็สามารถมากินได้นะนั่นเองเนอะ แน่นอนมหันฯระยะนี้เฮาก็จะได้อำลาทุกคนไปก่อนเนาะฝากกดนอทามาคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้เพื่อเป็นกำใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อสำหรับมื้อนี้เฮาก็บ่ได้มีอย่างไรมีแต่ว่าพาทุกท่านมาเบิ่งวัดทุ่งท่านนั่นเองเนาะก็คือว่ามีคนหลากหลายเนาะที่เข้ามากราบไหว้บูชาเนาะแล้วก็เป็นที่นิยมเนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่ในนครหลวงจันท์เราเนาะอ่านี้นั่นเองเนาะแต่ไ่ได้มีอย่างไรเนาะมีแต่ว่าลาทุกคนไปก่อน สำหรับคลิปวิดีโอนี้บอมากับเจเลก้าขอมาสบายดีบ๊ายบาย